สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง SAMONSEI กันเช่นเคยนะครับ ก็พักนี้นะครับอย่างที่บอกไปจริงๆบอกหลายๆคลิปแล้วว่าซื้อของน้อยลงเนาะก็อาจจะไม่ค่อยได้มีรีวิวมาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ซุกซนอีกแล้วนะก็คือว่า ตามจริงอันเนี้ยมันจะเป็นการรีวิวแล้วกันครับเป็น LV World Tour คือการทำสั่งทำพิเศษนะครับ ก็คือมันจะ personalize แบบ ชนิดที่ว่าทุกกระเบียดนิ้วเลย ก็คือว่าเราสามารถที่จะออกแบบเลือกลายการ์ตูนอะไรเงี้ยแปะลงบน Product ที่เราต้องการ ซึ่งจะเป็นแค่บางชนิดที่ LV เขาให้ทำนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Passport Cover Card Holder แล้วก็ Wallet แล้วก็พวก Clip Oil ต่างๆ ต้องลองเล่นในเว็บไซต์ดูนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองมาทำพร้อมๆกันนะว่า ถ้าเราลองเลือกเล่นที่จะลองแบบ ตกแต่งในที่เป็นเว็บไซต์กับของจริงออกมาแล้วเนี่ย มันจะเพี้ยนหรือว่ามันจะตรงปกมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นไปด้วยกันเลยนะครับตามจริงแล้วเนี่ย Product ที่ผมซื้อนะจริงก็คือจะบอกว่าเป็น LV World Tour ชิ้นแรกละกัน ก็เลยจะเป็นการ start Product ที่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ จะเป็นการเลือกในส่วนของที่ถูกใจที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัว Passport Cover นะครับ เอาจริงแล้วอ่ะทุกๆคนอาจจะเคยเห็นที่ผมทำตัว Passport Cover ในคลิปก่อนนะ ที่จะเป็นหนัง Taiga แล้วก็เอามา adapt ที่เป็นใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่ Passport อะไรเงี้ยความจริงวันนี้นะครับก็ จะมาเป็น Passport เหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วตัวเองอ่ะเป็นคนที่คิดว่านะ คือตอนนั้นที่ซื้อที่เป็นหนัง Taiga เพราะว่าคิดว่าเราแบบมี Product ที่เป็น Leatherware ของ LV ค่อนข้างน้อย แล้วก็กลัวในเรื่องของ Canvas ถ้าใช้ไประยะยาวแล้วมันอาจจะบิดเบี้ยวหรือเงี้ยมันไม่ค่อยสวยคิดเองอะนะ ก็เลยคิดว่าเราจะลองเปลี่ยนเป็นหนังที่มันดูแบบ durable มากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าลองซื้อเป็นหนัง แต่ว่าเอาไปใช้งานตรงๆ แล้วคิดว่ามันไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ อาจจะเป็นเนื่องจากว่าหนัง Taiga มันอาจจะดู product ที่เป็น เรียบๆ ไม่ค่อยที่จะแบบมีลวดลายอะไรต่างๆ มันจะมีแค่สแตมป์ LV ทำให้ใช้ไปใช้ไปผมรู้สึกค่อนข้างเบื่อนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะค่อนข้างที่จะชอบอะไรที่เป็น Canvas อะไรซะมากกว่าของ LV นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gucci หรือแบรนด์อื่นเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่ากับ LV เพราะว่าในเรื่องของ texture ของที่เป็น Canvas เนี่ยผมว่า LV ใช้งานน่าจะทนที่สุดแล้วก็ ค่อนข้างถูกจริตกับตัวเองมากที่สุด ก็เลยชอบที่จะเป็น LV Canvas ก็เลยไปเปลี่ยน Passport Cover ขายทิ้ง แล้วก็มาซื้อที่เป็นตัว Canvas ใหม่นะครับ จริงๆแล้วจะบอกว่าราคาตกมาก คือผมไม่ได้ขายเองนะ อาจจะไปฝากตัวแทนร้านขายอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะราคา drop ไปนิดนึง เนื่องจากที่เป็น Product ที่เป็นหนังอะไรเงี้ย มันจะราคาตกมากกว่าที่เป็น Canvas อาจจะในเรื่องของความนิยมอะไรเงี้ย แล้วก็ ผมมีการทำ hot stamping ไปด้วย อาจจะราคาตกก็เลยตัดใจขาย เพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่ค่อยอยากใช้ ก็เลยขายไปแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังพอได้เงินมาบ้างนะ ทุกวันนี้ก็เลยเหลือที่จะเป็น Product ที่เป็นหนังอะค่อนข้างน้อย ก็จะมีพวก card holder กับที่เป็น envelope card แล้วก็ ที่เป็นตัวใส่กุญแจยังเป็นหนังอยู่ก็คิดว่ายังคงใช้นะจริงก็อยากเปลี่ยนเป็น Canvas นะเพราะว่ารู้สึกชอบมากกว่าแต่ก็เอาไว้ก่อนละกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา start ดูเลยละกันว่าในส่วนของ LV World Tour เนี่ยมันจะตรงปกมากน้อยเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นบอกเลยนะว่า LV World Tour เนี่ยผมเคยเกริ่นในคลิปก่อนๆไว้ว่า เคยอยากที่จะทำแล้วแต่ว่าตัดสินใจข้อแรกก็คือว่า1ราคาค่อนข้างสูงกว่า Product ปกติเยอะนะครับก็คือว่าปกติแล้วถ้าเป็น Card Holder อันนี้ให้ดูก่อนนะครับถ้าเป็น Card Holder แบบที่ไม่ได้เป็น Stamp LV World Tour อะไรแบบเนี้ยถ้าเป็น Canvas Monogram ปกตินะครับที่เป็น Damier graphite อย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ 11,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็น LV World Tour แบบเนี้ย บวกอีก 6,000 บาทนะคือทุกคนอาจจะเห็นว่าแค่สแตมป์อะไรเงี้ยมัน ต้อง 6,000 เลยเหรอมันเพิ่มแพงอะไรเงี้ยอาจจะแบบบางคนก็อาจจะถอยหรือแบบอ่ะเอาแบบธรรมดาแล้วกันนะก็คือวันนั้นผมก็คือตัดสินใจขายตัวหนังไปแล้วนะแล้วก็เลยไปเดินเข้าช็อปที่เป็น ที่พารากอนตอนนี้ย้ายแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า คุยกับ SA ที่พารากอนเราค่อนข้างที่จะรู้ใจแล้วก็ service ดีกว่าในหลายๆชิ้นนะก็เลยเปลี่ยนมาที่พารากอนคือตอนนั้นนะก็กล่าวว่าโอเคจะเอาเป็น ที่เป็น Canvas แล้วกันก็จะมี monogram กับ Damier graphite นะแต่ตัวเองโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่เป็น Damier มากกว่าอย่างที่บอกในหลายๆคลิปนะครับเนื่องจากว่า ไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นโลโก้เยอะๆเท่าไหร่นะถ้าเลือกได้ก็จะเป็นตัว Damier graphite นะครับ ก็วันนั้นก็กะว่าเข้าไปจะไปเลือกเลยนะก็เลยไปถาม SA ว่ามันมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เลยเปิดที่เป็นเว็บให้ดู ก็ตอนนั้นก็ดูแล้วเอ๊ะ คือมันเป็นชิ้นที่2อะถ้าจะเอาที่เป็น Canvas ปกติมันก็คงแบบธรรมดาธรรมดามันถ้าเกิดเราไป match กับกระเป๋าหรือของอื่นๆที่เราไม่ได้ทำเป็น personalize อะมันก็จะดูจืดๆชืดๆไปอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเอาว่ากัดฟันละกันไหนๆก็คิดว่ามีชิ้นเดียวแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอ่ะ เพิ่มตังค์ไปจะได้จบๆก็คือว่าเป็น personalize เลยละกันวันนั้นก็คือ SA เขาก็โอ้โหนี่แบบแม่งใจถึงว่าอะไรเงี้ยแบบประมาณว่ากะจะมาดูแค่คิดไปเองนะกะจะมาดูแค่แบบธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วโอ้โหเอา Canvas ที่เป็นPersonalize เลยเป็น LV World Tour นะก็เลยตัดสินใจเลือกแล้วก็ลองแต่งที่หน้าร้านแล้วก็สั่งวันนั้นเลยก็เดี๋ยวจะมาบอก process ละกันนะคือจะบอกว่าอย่างที่บอกในคลิปก่อนๆนะที่ว่า LV World Tour LV จะมี LV World Tour กับที่เป็น Heritage ใช่ไหม Heritage มันจะเป็น สีคาดๆแล้วก็มีชื่ออะไรเงี้ยผมโดยส่วนตัวเราคิดว่ามันไม่ค่อยน่ารักเท่ากับที่เป็น World Tour เท่าไหร่ก็เลยเลือกที่จะเป็นชิ้นนี้นะแต่ชิ้นต่อๆไปอาจจะเอาเป็น พวก LV Heritage ก็ได้นะครับ วิธีการเลือกนะโอเคเดี๋ยวจะมาเลือกพร้อมกันก็คือว่าทุกคนสามารถ start จากที่เป็น หน้าเว็บไซต์ของ Louis Vuitton ได้นะโดยที่ทุกคนนะครับก็ เข้าไปนะครับ คือทุกคนนะครับ คือทุกวันนี้ถ้าเราตอนนี้นะอัปเดตนะวันนี้นะวันเดือนพฤศจิกา คือผมไม่มั่นใจเหมือนกันถ้าเราเข้าเว็บไซต์ Louis vuitton ประเทศไทยแล้วเนี่ย มันในส่วนของ LV World Tour มันจะเป็นหน้าแบบ 404 แบบ not found คือไม่มั่นใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาแบบ limit จำกัดหรือว่าไม่ให้เราเล่นแล้ว หรือว่าไปสั่งได้เฉพาะหน้าร้าน ถ้าเราจะลองเล่นแต่งคือมันเล่นได้แต่ที่เป็น LV Heritage เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น LV World Tour เนี่ยเข้าในที่เป็นเว็บไซต์ภาษาไทยจะไม่มีนะครับ ก็เลยสงสัยนิดนึงว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่านะ ก็ถ้าทุกคนอยากจะลองเล่นส่วนตัวนะ ลองเข้า Louis vuitton แล้วไปเข้าเว็บประเทศอื่นๆ ที่ไม่ใช่ประเทศไทย อันเนี้ย ยกตัวอย่างในคลิปนี้นะ ผมจะเข้าจากเว็บ USA นะครับ ก็คือของอเมริกานั่นเอง มันจะมี ให้ลองเล่นเหมือนกันมันจะแล้วแต่ประเทศอ่ะ ก็ลองดูนะครับ ทุกคนก็ลองเข้ามาที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเลือกที่จะเป็น women หรือ men นะ อันนี้เลือกเป็นแบบ line men ก่อนที่จะลองมาลองสาธิตในวันนี้นะครับ men เสร็จแล้วก็เลือก personalization นะครับ ก็จะเลือก category ต่างๆ ถ้าในส่วนของ passport cover นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ bag and travel นะครับ ก็กดเข้าไป ก็ในหน้านะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามีถ้าเป็นที่เป็น โมโนแกรมสีน้ำตาล หรือว่า Damier graphite ที่เป็น Heritage หรือว่าที่เป็น LV World Tour นะครับ ก็ลองเลือกไปต่างๆ ก็จะมี Keep All มีกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ย คือราคา mark up ไปเยอะมาก คือแบบบางอันก็ต้องตัดใจเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มที่ Passport Cover ที่เป็น LV World Tour นะครับ ดูว่า มันจะตรงปกมากน้อยเท่าไหร่นะ อย่างที่เคยบอกไปว่าตอนแรกตัดสินใจว่าจะไม่เอาที่เป็น World Tour ละ เนื่องจากว่าในส่วนของสแตมป์พวกโลโก้พวกนี้มันไม่มีประเทศไทยเนาะ เราแบบรักประเทศไทยอะไรเงี้ย อยากให้ดูแบบ present ในส่วนของความเป็นประเทศไทยก็มันไม่มีก็เลยตัดใจที่จะเป็นประเทศบ้านเกิดของ LV แล้วกันก็เป็นปารีสอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยทำให้มีเหตุผลในการซื้อนั่นเองนะ ถ้ามันไม่มีปารีสหรือว่าประเทศไทยผมก็คงไม่เอาแล้วเนาะ แต่คนอื่นที่ไม่ติดหรือไม่ไม้ก็จะเลือกประเทศอื่นไปก็ได้นะ โอเค จากที่ทุกคนเห็นในเว็บตอนนี้นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของ Product ที่เราเลือกเนาะ อันนี้ผมเลือกที่เป็น Damier graphite แบบนี้นะครับ ก็มันจะมีได้เลือกของที่เป็นโมโนแกรมสีน้ำตาล แล้วก็สีดำได้เหมือนกัน ลองดูเช่นเดียวกันนะครับ อันดับแรกนะครับเขาจะเลือก trimming หรือ lining ก็คือ trimming ก็คือด้ายข้างในแล้วก็ lining พวกตะเข็บแล้วก็อะไรก็ต่างๆที่อยู่ด้านในตรงนี้เลือกสีได้นะ ก็คือเขาจะมีสีดำสีน้ำเงินที่เป็นแบบนี้ที่ผมทำมา แล้วก็สี แดงเบอร์กันดี้เนาะ น่าจะใช่อะไรเงี้ยนะครับ คืออันนี้ก็แล้วแต่คนเลยเนาะ คือผมอ่ะชอบ ยังไงอ่ะ คือถ้าสีดำอ่ะผมว่ามันก็ซ้ำกับ product เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันน่าเบื่อ ในส่วนของสีแดงก็คิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันจันทร์ก็เลยไม่เลือกนะครับ ก็ไปเลือกสี น้ำเงินหรือฟ้าทะเล คือตามจริงแล้วอะเลือกไปคือแค่อยากให้มันเปลี่ยนสี แต่ว่าเอามาดูของจริงนะ ทุกคนดูในเว็บกับดูแบบนี้นะ จะเห็นว่าสีมันค่อนข้างตรงปกเลยนะ คือแบบสวยอะคือผมไม่เคยมีอะไรสีน้ำเงินอะไรเงี้ยของ LV คิดว่าแบบ มันดูแบบแปลกตาดี แล้วก็ดูแบบไม่จำเจอะไรเงี้ย ดูไม่น่าเบื่อ มันดูแบบน่าเปิดใช้ดีอะไรเงี้ย สีมันก็แบบไม่ได้ฉูดฉาด มันสีแบบดูดีอะ สีน้ำเงินแบบนี้นะ ถ้าเราเลือก Blue Electric อะไรเนี่ยนะครับ ต่อไปในส่วนของ Front View ก็คือปกด้านหน้านะครับ คือ LV เขาจะมีตัว stamp ที่เป็นบล็อกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในส่วนของ 1 2 3 เนี่ย แล้วแต่ว่าเราจะเอาตัวอะไรไปสแตมป์นั่นเองนะครับ ก็จริงผมเป็นคนชอบรถนะ แต่คิดว่าตอนนั้นมันลอง match ไปทั่วๆ แล้ว รถมันไม่ค่อยสวย มันไปจิ้มกับไอ้ตัว Product ด้านขวา ไอ้ที่เป็นตัวเนี้ย ก็เลยคิดว่าไม่เอานะ ก็เลยจะเลือกเป็น ผมเลือกเป็นอะไร เป็นราศีละกันนะ ไอ้โทษที มันก็คือเลือกตัวนี้ก่อนนะ มันถ้าเป็นรูปรถมันจะมาจิ้มกับไอ้ตรงเนี้ย ก็เลยเลือกเป็นรูปราศี ซึ่งตัวเองเกิดราศีธนูอะไรเงี้ย ก็เลือกเป็นตัวนี้ไปก็เลยจบ บวกกับชอบน้องวิเวียนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกเป็นน้องวิเวียนไปนะครับ ก็แล้วแต่นะ ลองเลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของ City นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ แล้วแต่ว่าใครชอบประเทศไหนนะ ของผมก็เลือกจะเป็น Louis vuitton ที่เป็น Paris แบบนี้นะครับ ออกมา2ตัวแล้วคิดว่าตรงปกไหม ถ้าดูในเว็บอาจจะดูเล็กๆหน่อยเนาะ แต่ว่าจริงแล้ว proportion ถ้าเราดูตรงตาราง Damier มันตรงกันเป๊ะๆเลยนะ ถือว่าเป็น อะไรที่มันค่อนข้าง น่าเชื่อถืออยู่นะครับ ถัดไปนะครับก็ ด้าน bottom นะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกได้ก็คือว่ามันจะเป็น เราสามารถที่จะใส่ชื่อเราลงไปได้ในนี้นะครับ ก็เขาจะเป็นหลายๆแบบเช่นเดียวกันนะ คือในด้านของเอกลักษณ์ของ LV เนาะ ผมก็เลยเลือกเป็นตัวแท็กที่เป็นของแท็ก Keep All แล้วกันนะ แล้วก็ใส่ชื่อของเราไปนะครับ โดยปกติแล้วผมก็จะใช้ตัวแท็กพวกนี้ ในทุกๆอันที่มันสามารถทำ personalize ได้อยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็เลยใส่คือ maximum มันใส่ได้3ตัวนะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะใส่จุดลงไปได้เนาะ ถ้าทุกคนเห็นตรงเนี้ยมันจะเป็น SP อะไรแบบนี้นะครับ 2ตัวเท่านั้น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้เราได้มาแบบนี้นะครับ โดย total แล้ว ถ้าเราเห็นตรงปกก็จะมี3แบบนี้นะครับ สวยไหม คราวนี้เราก็ไปดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็ยังทำได้เช่นเดียวกันนะ กดไปที่ back view back view เนี่ยสามารถใส่สติกเกอร์ได้2ตัวนะครับ ก็แล้วแต่เลยส่วนตัวเนี่ยชอบเป็นน้องวิเวียนนะครับ ก็เลยใส่เป็นน้องวิเวียนไปแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ตัวเอกเลย แล้วก็ใส่ city เป็นโรงแรมได้อีก1อันนะครับ ก็เช่นเคยนะ ก็เลยไม่รู้ว่าชอบอะไรก็เป็น Paris เหมือนเดิมนะครับ เป็นหอเอ็นพิซซ่าอิตาลีอะไรเงี้ย ก็ใส่ไปนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ ว่าใส่เป็นลายไหน อาจจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย คือส่วนตัวคิดว่า ไอ้ที่เป็นแนวตั้งเงี้ยใส่มาแล้วมันค่อนข้างสวยกว่าอันอื่นเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคคราวนี้เรามาลองดูโดยรวมนะครับว่าเป็นแบบไหนนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับโดยรวมทั้งหมด ตรงปกไม้ตรงปกไม้ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับคือจะบอกว่าในส่วนของตัวพิมพ์ออกมามันค่อนข้างคมชัดเลยนะ คือถ้า texture ตรงนี้มันอาจจะแบบรู้สึกแบบเหนียวเหนียวนิดนึงเหมือนเป็นแบบยางๆอะไรเงี้ยที่เขาสแตมป์ไปอย่างเงี้ยครับ เอาจริงผมว่ากลัวนะถ้าเกิดมันไปขูดไปอะไรเงี้ยมันจะแบบลอกหรือเปล่าแต่ว่า SA เขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะทนอยู่นะทุกวันนี้ก็ลองใช้สีอะไรมันก็ยังไม่ได้หลุดไม่ได้ลอกนะอันนี้ได้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับก็ใช้แต่ก็ใช้แบบถนอมนะ แล้วก็รู้สึกว่าในส่วนของ product ที่เป็น personalize อะ Canvas มันดูดีกว่าที่เป็นแบบขายแบบ mass mass ตั้งอยู่ในห้างเลยมันจะดูแบบ มันดูแบบใหม่ๆมากกว่าอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดูดีนะมีกลิ่นแบบใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็น Louis vuitton อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้ววันที่เราได้ครับผมก็เลยให้ SA เขา stamping ด้านในเป็น S.P แบบนี้เหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะ ก็คือ brief กันแบบค่อนข้าง ละเอียดเลยว่าเอาแบบตรงนี้ position ตรงไหนกลัวพลาดเหมือนตัวเก่าซึ่งออกมาแล้วแบบค่อนข้าง fail นิดนึงแต่ก็ขายไปแล้วช่างมันนะครับก็ออกมาค่อนข้าง ตรงใจเลยนะคือแบบสวยเลยอะอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะทุกคนก็คือว่าถ้าต้องการที่จะสั่งโดยตรงกับทางเว็บอะไรเงี้ยก็ place in cart ได้จากเว็บไซต์เลยนะแต่ว่านี้อย่างที่บอกไปผมเข้าจากเว็บ USA นะมันทำได้แต่ว่าของไทยเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องไปที่ช็อปมากกว่าที่ให้ไปเลือกกันหน้าร้านเลยแล้วก็เราอาจจะได้ในส่วนของ gift voucher ต่างๆตามห้างอะไรอันนี้ก็คือข้อดีไปนะแต่บางคนที่ขี้เกียจไปต่อคิวอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันก็ลองเล่นจากเว็บแต่ตอนนี้ประเทศไทยมันได้แค่ LV Heritage อะไรแค่นั้นนะครับ ก็จริงแล้วนะสำหรับคนที่ต้องการ Product ที่เป็น Personalized ของหลุยที่เป็น LV World Tour สั่งทำพิเศษอะไรแบบนี้นะ จะบอกว่ามันต้องอดทนนะคือไม่ใช่ว่าสั่งแล้วก็รอไม่นานคือต้องรออยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็น made in France อะคือเขาทำมาจากฝรั่งเศสแล้วก็ส่งมาให้เราก็คือสั่งทำโดยตรงจากที่นู่นเลยนะจะบอกนิดนึงสิ่งที่ประทับใจก็คือว่าไอ้พวก trimming ของเขาอะ ผมเลือกด้านในเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ด้านนอกเป็นสีดำอะไรเงี้ยตะเข็บไม่รู้เขาเย็บแบบไหนเนาะเขาคงมีวิธีการเย็บอะคือด้านในมันก็จะได้เป็นด้ายสีฟ้าแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นด้ายสีดำมันจะมีแบบแค่นิดหน่อยเป็นแบบ เวลาจบที่มุมเนี้ยจะเห็นสีฟ้าแค่จุด2จุดแต่แบบเห็นไหมโดยรวมมันก็ไม่เห็นนะ คือถ้าคนอยากเอาคุ้มค่านะคือผมว่าเลือกอะไรที่มันแบบ โดดๆไปเลยอ่ะคือแล้วก็บางอันเขาก็ให้เว้นได้นะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ทุกๆอันอะไรเงี้ยแต่คิดว่ามันไม่คุ้มอ่ะราคามันคิดไปแล้วอ่ะมันไม่ได้คิดตามจำนวนที่เราทำอะไรเงี้ย ก็คือเลือกไปให้หมดแหละดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นว่า สำหรับใครที่สนใจนะก็ลองดูได้นะราคามันโดดค่อนข้างเยอะประมาณ 6,000 บาทจากตัวที่เป็นปกติไม่ได้เป็น World Tour Version เลยนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการรอเนี่ย ช่วง period ปกติเนี่ยผมรอมาทั้งสิ้นประมาณ 1 เดือนเศษๆนะไม่ได้เร็วเลยนะถือว่าค่อนข้างช้าแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสั่งช่วงนี้เนี่ย ไอช่วงที่จะเป็นเทศกาล festival หรือว่าปีใหม่อะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกรอกันข้ามปีเลยคือผมไปรับมาเดือนตุลาใช่ไหมก็ เขาบอกว่าถ้าสั่งตอนนี้น่าจะได้อีกทีก็คือปีใหม่เลยก็คือแบบ ยาวอ่ะคือสั่งจนลืมไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า ถ้าใครอยากได้ก็ลองกะเวลาดีๆแล้วกันหรือไม่รีบก็ลองไปสั่งกันได้นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็จะจบ การรีวิวของตัว LV World Tour ไปเท่านี้นะและในโอกาส หน้านะก็เลยคิดว่า จะลองดู Card Holder หรือไม่ก็เป็น Pocket Organizer แต่ว่ายังติดที่ว่า Card Holder ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ ลายมันเป็นโมโนแกรมสีน้ำตาลเลยแบบ เราไม่มีที่เป็น World Tour จะเป็น LV Heritage ก็ลองดูนะว่าแบบ ดูแล้วกันถ้าแบบซุกซนอยากได้หรือแบบเล่น อะไรก็คงแบบ ลองดูแล้วกันนะแล้วก็สุดท้ายถ้าทุกคนไปเลือกที่ร้านใช่ไหมเขาก็จะให้ที่เป็นใบออเดอร์มาแบบนี้นะครับก็จะเขียนรายละเอียดว่าคุณเลือกลายอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับเขาก็จะให้เป็นการ์ดแล้วก็รอ receipt มาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นใบเสร็จเนาะของประเทศไทยอยู่ที่ 17,600 บาทนะ แล้วก็เขาก็จะเขียนรายละเอียดข้างในว่าแบบเราสั่งอะไรไปบ้างเป็นลายแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็จะมีรายละเอียดข้างในก็รอ SA เขาติดต่อกลับคือจริงผมก็ค่อนข้างแบบถามเขาทุกอาทิตย์อะคือแบบไม่อยากรอ แต่ว่าเขาก็บอกว่ายังไม่เข้าจริงๆอะไรเงี้ยก็ ทำใจค่อนข้างลำบาก ด้านในกล่องนะครับพอดีเราไม่ได้ unbox ก็ จะมาผมว่ามันแพคเกจจิ้งค่อนข้างดีกว่าที่เป็น ปกติเนาะเขาก็ใส่มาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ SA ที่พารากอนน่ารักมากเลยนะแถมน้ำหอมให้ผมแบบ อันนี้น่ารักอ่ะคือของหลุยอ่ะ หอมจริงนะอันนี้มันเป็น Imagination นะค่อนข้างหอมแล้วก็ขวดน่ารักเลยอ่ะ คือเนี่ยดูดิมันไม่ใช่ขวด refill อันเล็กๆอะปกติอะคือแบบ ผมประทับใจแล้วก็คิดว่าจะแบบ คุยกับ SA คนนี้เป็นประจำดีกว่าอะไรเงี้ยนี่แสงมันหมดมันกลายเป็นแบบ มืดไปเลย ก็มานี้นะครับลองดูได้นะแล้วก็ลองดูที่พารากอนก็ได้นะครับสำหรับ Product พวกนี้ ก็ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณที่ทุกคนติดตามชมกันมานะครับลองไปจิ้มเลือกกันได้ในเว็บ LV ดูนะครับก็วันนี้สวัสดีครับ